ได้ประกอบพิธี บวงสรวงนะครับ เจ้าที่เจ้าทางเทวดาอารักษ์ตลอดทั้งพระแม่คงคา เทวดาที่ปกปักรักษาแม่น้ำมูลนะครับที่หล่อเลี้ยงจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับแก่ คณะผู้จัดงานก็ดี แล้วก็ประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานี บัดนี้ได้เวลาอันเป็น มงคลฤกษ์แล้วนะครับ เรียนเชิญท่านประธานในพิธีนางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุบลราชธานีจุดธูปเทียนบูชาที่โต๊ะบวงสรวงเรียนเชิญครับ ทุกท่านประนมมือ ครั้นได้ เวลามหาฤกษ์ จุดเทียนเบิกบายสีขวาน เหล่าประชานั่งล้อม เพียงกัน ผูกควันเทียนป้องกัน อันตราย จากสายยายกลับมารับขวา ทักษิณาวัดจบน้อมนบเสียน ขอโลคาปวงเสนียดอย่าเบียดเบียนโบกควันเทียนป้องกัน อันตราย สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พิธีบวงสรวง แต่งเรือยาว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แต่ว่า งดครับ เนื่องจากเสด็จ
อิมินาสกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะ
พระพันปีหลวง ได้ <coughs> แต่บวงสรวงเป็นพิธีแค่นั้นครับ
สาธุอังการพินทุนาทังอุปันนัง สหพรัมมอธิคโตปัญจมพุท ทิตวานะโมพุทธายะวันทนังนะโมสีโรเมพุทธเทวันจะ นะราเพพัมมเทวตา หะทยังนรกันเจวะหะทะเรปรเมสุราปาเทวิสนุกันเจวะสัพพกัมมาปสิทธิเม สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธังชีวิตังอายุวัฒนานังสรณังคัจฉามิธัมมังชีวิตังอายุวัฒนานังสรณังคัจฉามิสังฆังชีวิตังอายุวัฒนานังสรณังคัจฉามิสีโรเม
ครับขอคลิปสั้นๆไว้แค่นี้ก่อนครับ
พุทธเทวันจะ